สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็ ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้แม่แหลมจะพา ทำบุญค่ะ ใส่บาตรตอนเช้านะคะ เมื่อคืนก็ทำเนี่ยค่ะ ทำ ขนมหวาน น่าจะเรียกว่าห่อหมกนะคะ ข้าวโพดนะคะ ก็เป็นข้าวโพด นี่ค่ะ ก็ เราเอามาทำแล้วก็ใช้ กาบนะคะ ผู้ไทยเฮาฮ้องว่ากาบนะคะ กาบข้าวโพดนั่นแหละค่ะ ห่อ ก็เมื่อคืนก็ทำกับแจ๊ดกับกระแหลกนะคะ แต่เขายังไม่มาเอาเลย วันนี้แม่แหลมก็เลย จะเอาใส่บาตรก่อน เนี่ยค่ะ <coughs> อันนี้คือ จะเอาไปใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปรอ ใส่บาตรนะคะ นี่ก็เป็นมะขามนะคะ มะขามที่ น่าจะเป็น สุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหมดแล้ว คือ มีคนสั่งแล้ว แม่แหลมมาดูผิด เขาสั่ง4 โล แม่แหลมเห็นเป็น2 โล ส่งไป2 โล ก็เลยวันนี้จะไปส่งให้เขาอีกนะคะ นี่ค่ะมะขาม นี่คือ2 โลนะคะ2 โล แต่ก็แถมไป เกินเหมือนกัน2 โล 3 2 โล 4 ขีดนี่แหละค่ะ ไปค่ะวันนี้จะพาไปใส่บาตร ตรงนี้ก็เป็นร้านกล้วยนะคะ จะมารอใส่บาตรตรงนี้ทุกเช้า นี่ก็พี่ท็อป โน่นนะคะ พระท่าน กำลังจะเดินกลับ มานะคะ แล้วก็ใส่ตอนท่านกลับมา ท่านจะได้ไม่หนัก นี่ค่ะ นี่ก็คือ เราทำ ใส่ถุงใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็พามาทำบุญด้วยกันค่ะ ที่หน้าบ้านของเราเอง นี่ก็ภูเหล็กไฟตอนเช้าๆค่ะ นี่ก็ ตะสิงนะคะนี่ <laughs> จะเอารถ มอเตอร์ไซค์ห้างไปซ่อมค่ะ เสียอีกแล้ว เพิ่งซ่อมไป เมื่อไม่นานนะคะ เอามาขี่ยังไม่ถึง2 เดือนเลย
ซ่อมอีกแล้ว
ซ่อมอีกแล้วค่ะ <laughs> ซ่อมครั้งก่อนนะ4,000นะท็อปนะ
โอ้ยนี่1,000
โอ้ยจะเป็นลม
2,000
เดี๋ยวก็รอใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้อยู่บ้านละค่ะ ไป เฝ้าแพมจะไปสอบ แต่งตัวแต่เช้าเลยล่ะค่ะ โน่นนะคะสกล ก็ถ้าไปถึงที่โน่นแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ ตอนนี้คือ6 โมงกว่าๆแต่ตะวันขึ้นแล้วค่ะ บางบ้านก็เลยยังไม่เห็นค่ะ ตะวันนี้เริ่มจะสายแล้วเวลาเช้าแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ จะเอาขึ้นรถไปซ่อมนะคะนี่ เราไปสกล นี่ค่ะพระท่านมาจะถึงแล้วทำบุญด้วยกันนะคะวันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ทำบุญ ปกติก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะคะ จะไม่ค่อยได้ทำคลิปใส่บาตร วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ใส่แมส พูดก็จะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปสกลแล้ว นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าบ้านกกอก นี่ก็เป็นฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวก็ จัดแจงอันนี้ไว้ก่อน ยังไม่ได้ ให้เขา ค่ะก็เป็นห่อหมกนะคะ น่าจะเป็นห่อหมกข้าวโพดละค่ะ บ้านเฮาก็ฮ้องอันมัสลีห่อกาบละค่ะ อันนี้นะ ผู้ไทยเฮาฮ้องว่า ขนมมัสลีห่อกาบ แล้วก็ นำข้าวโพดนะคะ มาซอยแล้วก็ ต้องตำก่อนนะคะ ตำใส่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ น้ำตาล มะพร้าว ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เหนียวมาก <laughs> เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ เอาดูแม่แหลมจับแล้วไม่น่ากินเท่าไหร่เนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สงสัย แจ๊ดจะใส่ข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวเยอะไปหน่อยนะคะ เขาเป็นคน ตำนะคะ เมื่อคืน แล้วนี่ก็จะแบ่งให้ ญาติๆแล้วก็เพื่อนบ้าน ได้ลองชิมนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีใครทำสักเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนก็จะยุ่งยาก พอดี แม่แหลมนะมีข้าวโพดก็เลยเอามาทำ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็การติดตามนะคะ ฝากช่องแม่แหลมกกอก ไว้ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ